สมัครเป็นสมาชิก โฟร์ไลท์ สุขภาพดีมีรายได้ หาเงินออนไลน์ Work from Home กับบริษัท โฟร์ไลท์ Research บริษัทวิจัยจากประเทศสหรัฐอเมริกา โดยมีสินค้าคือผลิตภัณฑ์ภูมิคุ้มกัน ทันต่อยุคสมัยของโควิด สิบเก้า สวัสดีครับ ผมคำผางพงษ์ทับทิม ตัวแทนผู้จำหน่ายบริษัท โฟร์ไลท์ ประเทศไทย บริษัท โฟร์ไลท์ ทำการตลาดแบบเครือข่ายหรือ Network Marketing เปิดโอกาสให้กับทุกๆท่านได้มีโอกาสร่วมเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจกับการเป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์เสริมเพิ่มภูมิคุ้มกัน คลิปนี้ผมนำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการประชุมออนไลน์ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่บริษัท โฟร์ไลท์ จัดทำขึ้นเพื่อสนับสนุนสมาชิก โดยเนื้อหาของคลิปนี้จะพูดถึงการสร้างโบนัสให้กับตัวเอง เริ่มกันตั้งแต่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท เจ็ดพันสี่ร้อย บาท เจ็ดพันสี่ร้อย บาท และ สองหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท โบนัสแบบนี้มีจ่ายให้ทุกเดือน เงื่อนไขเป็นยังไง เราไปรับชมร่วมกันเลยนะครับ
วันนี้ในส่วนของผมเองเนี่ยก็จะมาให้ความรู้หรือว่าให้ความเข้าใจกับกับข้อมูลของ โฟร์ไลฟ์ นะครับซึ่งจะเป็นในเรื่องของแผนรายได้นะครับอีกช่องทางหนึ่งที่เรียกว่า Builder Bonus นะครับผม Builder Bonus เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็จะเป็นแผนรายได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับที่ โฟร์ไลฟ์ เนี่ยได้ทำการนะครับคิดแผนตัวนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ทำให้นักธุรกิจของเราเนี่ยมีรายได้นะครับที่มีความเสถียรภาพในการรับรายได้นะครับผมแล้วก็เป็นรายได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับที่คุณจะได้รับกับ โฟร์ไลฟ์ นะครับผม Builder Bonus เนี่ยสิ่งสำคัญเนี่ยที่เราจะต้องทำสามส่วนด้วยกันนะครับก็คือหนึ่งก็คือเรื่องของการแนะนำนะครับการแนะนำผู้คนเข้าสู่ธุรกิจนะครับข้อสองก็คือเรื่องของการ duplicate ทำซ้ำนะครับก็คือสอนให้องค์กรหรือทีมงานของเราเนี่ย duplicate ทำซ้ำเหมือนกับที่เราทำนะครับส่วนที่สามก็คือรักษาองค์กรของเราให้ได้นะครับผมซึ่งในกรณีที่เราทำสามส่วนนี้ครบถ้วนนะครับจะทำให้องค์กรธุรกิจ โฟร์ไลฟ์ ของเราเนี่ยแข็งแกร่งนะครับแล้วก็เราสามารถรับรายได้นะครับกับ โฟร์ไลฟ์ ได้อย่างเต็มที่เลยนะครับผมเรามาดูรายละเอียดของ Builder Bonus กันนะครับผม Builder Bonus นะครับในส่วนของบริษัท โฟร์ไลฟ์ จะมีทั้งหมดสามระดับด้วยกันนะครับผมระดับที่หนึ่งก็คือห้าสิบเหรียญนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมระดับที่สองนะครับสองร้อยเหรียญนะครับ เจ็ดพันสี่ร้อย บาทนะครับผมระดับที่สามนะครับแปดร้อยเหรียญนะครับ สองหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทนะครับผม Builder Bonus แต่ละระดับเนี่ยมีความแตกต่างกันในเรื่องของผู้ที่สามารถที่จะทำคุณสมบัติได้นะครับผมในระดับห้าสิบเหรียญนะครับนักธุรกิจที่สามารถทำคุณสมบัติในระดับห้าสิบเหรียญได้นะครับก็คือนักธุรกิจที่อยู่ในตำแหน่ง Builder นะครับแล้วก็อยู่ในตำแหน่ง Builder Elite นะครับส่วนระดับสองร้อยเหรียญนะครับนักธุรกิจที่สามารถทำคุณสมบัติได้ก็คือนักธุรกิจที่อยู่ในระดับ Builder นะครับระดับ Builder Elite นะครับ Diamond แล้วก็ Diamond Elite นะครับผมและระดับสุดท้ายครับระดับที่สามนะครับแปดร้อยเหรียญนะครับผู้ที่สามารถทำคุณสมบัติในระดับแปดร้อยเหรียญได้ก็คือผู้ที่อยู่ใน นักธุรกิจในตำแหน่งนะครับ Builder Builder Elite นะครับ Diamond Diamond Elite แล้วก็ตำแหน่ง Presidential นะครับผมทีนี้เรามาดูรายละเอียดเงื่อนไขกันว่าในการจะทำโครงสร้าง Builder Bonus ในแต่ละระดับแต่ละระดับนะครับเราจะต้องเริ่มต้นจากส่วนไหนก่อนนะครับผมเราจะเริ่มต้นจากโครงสร้างนะครับ Me and My Team นะครับผมก็คือเราจะต้องมีการแนะนำและสปอนเซอร์นะครับทีมงานติดแนะนำโทษครับแนะนำและสปอนเซอร์ทีมงานติดตัวเราสามคนนะครับผมนี่คือโครงสร้างนะครับที่เราจะเริ่มทำ Builder Bonus นะครับผมทีนี้เรามาดูนะครับในการทำคุณสมบัติ Builder Bonus ในระดับห้าสิบเหรียญนะครับว่ามีรายละเอียดและเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับผม ในการที่จะทำ Builder Bonus ระดับห้าสิบเหรียญนะครับก็คืออย่างที่ทุกท่านได้ทราบไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือหนึ่งเราจะต้องมีโครงสร้างนะครับของผู้ที่อยู่ในชั้นติดตัวของเราโดยที่เราเป็นผู้แนะนำและผู้สปอนเซอร์นะครับผมทั้งหมดสามท่านด้วยกันนะครับนี่คือเงื่อนไขที่หนึ่งนะครับที่เราต้องทำนะครับเงื่อนไขที่สองนะครับตัวเราและทีมงานที่อยู่ในชั้นที่หนึ่งของเราสามคนนะครับจะต้องมียอดการสั่งซื้อสินค้านะครับผ่าน Royalty Program อย่างน้อยหนึ่งร้อย แอล พี นะครับผมนี่คือส่วนที่สองที่เราต้องทำนะครับส่วนที่สามครับผมก็คือมีคะแนนรวมทีมเท่ากับหกร้อย แอล พี คะแนนรวมทีมหกร้อย แอล พี คือคะแนนยังไงเดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันนะครับผมนี่คือสามส่วนนะครับที่เราต้องทำนะครับทีนี้เรามาดูเรื่องของคะแนนรวมทีมหกร้อย แอล พี ครับคะแนนรวมทีมหกร้อย แอล พี ก็คือว่าคะแนนมาจากการสั่งซื้อสินค้าของเราเองนะครับผ่าน Royalty Program นะครับของ A B C ที่เป็นทีมงานติดตัวในชั้นที่หนึ่งของเราโดยที่เราเป็นผู้แนะนำและสปอนเซอร์นะครับ ตรงนี้ก็คือคะแนนมารวมกันนะครับตัวเราและ A B C มารวมกันนะครับในกรณีที่รวมกันแล้วคะแนนยังไม่ถึงหกร้อย แอล พี นะครับ คะแนนส่วนที่ต้องทำเพิ่มนะครับอาจจะมาจากเราซื้อเพิ่มก็ได้นะครับหรือมาจากที่ A B C ซื้อเพิ่มก็ได้แล้วรวมให้ได้หกร้อย แอล พี นะครับผมหรืออาจจะมาจากทีมงานของเรานะครับทีมงานของเราที่อยู่ในชั้นที่หนึ่งนะครับ โดยที่เราเป็นผู้แนะนำหรือไม่ได้เป็นผู้แนะนำก็ได้นะครับแต่ขอให้เป็นทีมงานที่ติดตัวในชั้นที่หนึ่งของเรานะครับจะเห็นว่าด้านหลังของทีมงานนะครับสีส้มนะครับจะมีสีเทาอยู่สองคนสสีเทาสองคนนี้คือใครสีเทาสองคนนี้ก็คือเป็นทีมงานนะครับที่อยู่ในชั้นติดตัวในชั้นที่หนึ่งของเรานะครับสองคนนี้อาจจะเป็นทีมงานที่เราเป็นคนแนะนำและสปอนเซอร์เองก็ได้หรืออาจจะเกิดจากการที่ upline ของเรามีการแนะนำและสปอนเซอร์ลงมาก็ได้และติดตัวเราในชั้นที่หนึ่งตรงนี้แหละครับที่เรียกว่าคะแนนรวมทีม คะแนนรวมทีมของ Builder Bonus ก็คือคะแนนมาจากคะแนนส่วนตัวของเราและทีมงานที่ติดตัวในชั้นที่หนึ่งของเรานะครับนี่จะเรียกว่าคะแนนรวมทีมนะครับรวมให้ได้หกร้อย แอล พี นะครับเมื่อคุณสมบัติที่เราทำครบถ้วนนะครับข้อหนึ่งข้อสองข้อสามครบถ้วนนะครับเราจะได้ Builder Bonus นะครับที่ระดับห้าสิบเหรียญหรือว่า หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม หลังจากที่เราผ่านคุณสมบัติ Builder Bonus ที่ระดับ ห้าสิบ เหรียญไปแล้วนะครับ เราต้องการไประดับต่อไปก็คือระดับที่สองนะครับ ก็คือ สองร้อย เหรียญนะครับผม การที่เราจะไประดับที่สอง สองร้อย เหรียญนะครับผม เราจะต้องมีการสอนงานนะครับ ให้กับทีมงานของเราที่ติดตัวในชั้นที่หนึ่งนะครับ เมื่อสักครู่นี้เนี่ย ตอนที่เราอยู่ในระดับ ห้าสิบ เหรียญครับ เรามีทีมงานที่ติดตัวเรา สาม คน โดยที่เราเป็นผู้แนะนำและผู้สปอนผู้สปอนเซอร์ก็คือ เอ บี ซี นะครับ ทีนี้เนี่ยเราต้องการไปที่ระดับ สองร้อย เหรียญนะครับ เราจะต้องทำการสอนนะครับ ให้ทีมงานในติด ให้ทีมงานที่ติดตัวเราในชั้นที่หนึ่งนะครับ เอ บี ซี นะครับ เขาทำ Builder Bonus ที่ที่ระดับ ห้าสิบ เหรียญนะครับ เหมือนตอนที่เราทำนะครับ ดังนั้นเนี่ย A จะต้องมีการแนะนำและสปอนเซอร์ทีมงานติดตัว สาม คนนะครับ B ก็จะมีการแนะนำและสปอนเซอร์ ติดตัว สาม คนเหมือนกันนะครับ C ก็จะมีทีมงานนะครับที่มีการแนะนำและสปอนเซอร์ติดตัวเหมือนกันนะครับ แล้วก็แต่ละกลุ่มนะครับ A B C นะครับจะต้องทำ คะแนนรวมทีมของตัวเองให้ได้นะครับกลุ่มละ หกร้อย แอล พี หกร้อย แอล พี นะครับ แล้วอย่าลืมนะครับในส่วนของเราเองนะครับ ในขณะที่เราทำสองร้อย เหรียญเนี่ยในระดับที่สองครับ ตัวเราเองจะต้องดูแลกลุ่ม volume หกร้อย แอล พี ของเราด้วยนะครับผม เมื่อเราทำคุณสมบัติครบถ้วน A B C ทำคุณสมบัติครบถ้วนนะครับ เราจะผ่านคุณสมบัติ Builder Bonus ที่ระดับ สองร้อย เหรียญครับผม แล้วก็ A B C นะครับเขาจะได้ Builder Bonus ที่ระดับ ห้าสิบ เหรียญนะครับผม หลังจากโครงสร้างเริ่มแข็งแรงแล้วนะครับ ทุกคนเนี่ยมีการขยายองค์กรนะครับ ครบถ้วนนะครับ แล้วก็องค์กรมีความแข็งแรงนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการขยับไปที่ระดับ ที่สามนะครับ หรือว่า แปดร้อย เหรียญนะครับผม การที่เราจะไป Builder Bonus ที่ระดับ แปดร้อย เหรียญระดับที่สามนะครับ เราจะต้องมีการทำงานร่วมกับทีมงานติดตัวเรา เอ บี ซี นะครับ แล้วก็ไปทำงานนะครับ กับภายใต้องค์กรของเขาในระดับชั้นที่หนึ่งของเขานะครับ ก็จะเป็น เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม นะครับ บี หนึ่ง บี สอง บี สาม ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม ตรงนี้เนี่ยเราร่วมกันทำงานกับพวกเขานะครับผม ให้ เอ หนึ่ง B ให้ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เนี่ยจะต้องทำ Builder Bonus นะครับ แต่ละกรุ๊ป ห้าสิบ เหรียญของเขานะครับ จะสังเกตว่า เอ หนึ่ง เนี่ยจะมีทีมงานติดตัวเพิ่มขึ้น สาม คนนะครับ เอ สอง เอ สาม บี หนึ่ง บี สอง บี สาม ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม นะครับ แต่ละกลุ่มของเขาเนี่ยครับก็จะมีการทำ Builder Bonus ที่ระดับ ห้าสิบ เหรียญนะครับผม แล้วก็ทำการ recheck นะครับว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยมีคะแนนองค์คะแนนรวมทีม หกร้อย แอล พี เนี่ยครบถ้วนนะครับผม เมื่อเราสามารถทำคุณสมบัติตรงนี้นะครับ ครบถ้วนนะครับ จบภายใน หนึ่ง เดือนนะครับ จะจะทำให้นะครับตัวเราเองเนี่ยที่เป็น upline สูงสุดนะครับของกลุ่มนี้นะครับ เราจะได้ Builder Bonus ที่ระดับ แปดร้อย เหรียญนะครับ แล้วก็ทีมงานติดตัวของเรา สาม คนนะครับ เอ บี ซี จะได้ระดับ สองร้อย เหรียญนะครับผม แล้วก็ทีมงานที่ติดตัวในชั้นที่สองของเรานะครับ จะได้คนละ ห้าสิบ เหรียญนะครับผม นี่คือโปรแกรมของ Builder Bonus นะครับ ในการที่เราสอนให้ทีมงานของเรามีการแนะนำนะครับ แล้วก็ Duplicate ทำซ้ำนะครับ แล้วก็รักษาองค์กรของเราให้ได้ตามโครงสร้างของ Builder Bonus นะครับ ผู้ที่สามารถทำคุณสมบัติตรงนี้ได้นะครับในแต่ละเดือนเนี่ยเราจะได้รับ Builder Bonus นะครับเป็นประจำทุกๆเดือนเลยนะครับผมก็หมายความว่าถ้าองค์กรเรามีความแข็งแกร่งมีความแข็งแรงนะครับแล้วก็มีการ duplicate ทำซ้ำได้ตลอดเวลานะครับผมตรงนี้เนี่ยเราจะได้ Builder เราจะได้ Builder Bonus นะครับเป็นโบนัสที่บริษัท โฟร์ไลฟ์ เนี่ยจ่ายให้กับนักธุรกิจเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับนอกเหนือจากโบนัสองค์กรที่เราจะได้รับอีกนะครับผมทีนี้บางท่านบอกว่าเอ๊ะการที่เราจะทำโครงสร้าง Builder Bonus เนี่ยค่อนข้างที่จะใช้คนเยอะนะครับผมและเราจะมีตัวช่วยอะไรบ้างนะครับในการที่เราจะดูโครงสร้างของทีมว่าโครงสร้างของทีมของเราเนี่ยทำคุณสมบัติครบถ้วนแล้วหรือยังนะครับผมนักธุรกิจนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปดูโครงสร้างนะครับของการทำคุณสมบัติ Builder Bonus ในแต่ละระดับได้นะครับผมโดยการที่เข้าไปที่โปรแกรม for Life App นะครับผมวิธีการที่เราจะเข้าไปที่โปรแกรม for Life App ก็คือให้ทำการนะครับล็อกอินเข้าไปที่ระบบแอปนะครับโดยใช้รหัสสมาชิกแล้วก็รหัสผ่านที่เราตั้งไว้นะครับผมหลังจากที่เราเข้าไปที่ for Life Application เรียบร้อยแล้วนะครับให้ทุกท่านนะครับเลื่อนมาที่รายงานที่เรียกว่ารายงาน Builder Bonus นะครับผมซึ่งรายงาน Builder Bonus เนี่ยก็จะมีระดับให้เราเลือกครับว่าณวันณเดือนที่เราทำคุณสมบัติครับเราทำ Builder Bonus ที่ระดับไหนนะครับระดับที่หนึ่งระดับที่สองหรือระดับที่สามนะครับให้เราแตะเข้าไปที่ระดับนั้นนะครับผมหลังจากที่เราแตะเข้าไปแล้วครับ for Life Application ก็จะมีการโชว์ข้อมูลขึ้นมาครับว่าณตอนนี้นะครับแผนผังองค์กรของเราที่เราจะทำคุณสมบัติ Builder Bonus นะครับโครงสร้างทีมเนี่ยครบถ้วนหรือยังนะครับผมซึ่งกรณีที่โครงสร้างทีมของเราครบถ้วนแล้วนะครับจะมีชื่อขึ้นมานะครับเป็นชื่อย่อนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำให้เราตรวจสอบแผนผังองค์กรได้ง่ายขึ้นนะครับผมนี่คือตัวอย่างนะครับของผังองค์กรนะครับผมซึ่งจากตัวอย่างจะเห็นว่าด้านขวานะครับจะเห็นว่าทีมงานของเราเนี่ยที่อยู่ในชั้นติดตัวโดยที่เราเป็นผู้แนะนำเนี่ยเป็นผู้แนะนำและผู้สปอนเซอร์นะครับยังไม่ครบถ้วนนะครับตอนนี้เรามีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นเราจะต้องทำเพิ่มให้ครบคุณสมบัติของจำนวนนะครับผมเสร็จแล้วต่อไปเรามาดูตัวอย่างที่สองกันนะครับตัวอย่างที่สองนะครับจะเป็นตัวอย่างของการทำคุณสมบัติ Builder Bonus ที่ระดับห้าสิบเหรียญนะครับจะสังเกตว่าโครงสร้างของทีมนะครับที่ติดตัวเราเนี่ยมีครบแล้วนะครับอย่างน้อยสามคนหรือว่าสามคนขึ้นไปตรงนี้นะครับจะเห็นว่าเราจะมีทีมงานของเราที่ติดตัวของเราและแต่ละคนเนี่ยมีการสั่งซื้อสินค้าผ่าน Loyalty Program ไปแล้วนะครับกรณีที่มีการสั่งซื้อสินค้านะครับผ่าน Loyalty Program ไปแล้วเนี่ยสัญลักษณ์นะครับจะมีแถบสีเขียวขึ้นมานะครับในจุดที่มีการสั่งซื้อไปแล้วนะครับผมในกรณีที่เราทำคุณสมบัติ Builder Bonus ผ่านนะครับผมจะมีแถบสีเขียวขึ้นมานะครับตรงในส่วนที่เป็นรูปของเรานะครับ ในส่วนที่เขียนว่า qualify ตรงนี้ครับจะมีแถบสีเขียวขึ้นมานะครับตรงนี้ก็คือเป็นแถบที่แสดงให้เห็นว่าเราผ่านคุณสมบัติ Builder Bonus แล้วนะครับผม นี่คือตัวอย่างนะครับที่เราสามารถจะไปดูนะครับในเรื่องของผังองค์กรนะครับจากการทำคุณสมบัติ Builder Bonus ผ่าน โฟร์ Life App ได้นะครับผม Builder Bonus นะครับเป็นรายเป็นเป็นเป็นอ่าช่องเป็นเป็นเป็นการที่เรารับรายได้อีกช่องทางหนึ่งจาก โฟร์ Life นะครับซึ่งนักธุรกิจของของ โฟร์ Life เนี่ยในแต่ละตำแหน่งนะครับผมหลังจากที่ทำคุณสมบัติ Builder Bonus ไปแล้วเนี่ยหลังจากที่เราได้รับ Builder Bonus ไปแล้วนะครับเรายังได้รับโบนัสองค์กรนะครับของแต่ละตำแหน่งด้วยนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับไปดูรายละเอียดอีกนิดหนึ่งเกี่ยวกับโบนัสองค์กรนะครับของสี่ตำแหน่งด้วยกันนะครับก็คือตำแหน่ง Builder Builder Elite ตำแหน่ง Diamond แล้วก็ตำแหน่ง Diamond Elite นะครับผม ในส่วนของตำแหน่ง Builder นะครับผม ในตำแหน่งของในส่วนของตำแหน่ง Builder นะครับจะมีคุณสมบัติเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับคุณสมบัติของตำแหน่ง Builder ก็คือเราจะต้องมีการนะครับแนะนำนะครับนักธุรกิจนะครับและสปอนเซอร์ติดตัวสามคนนะครับแล้วก็จะมีคะแนนและจะต้องมีคะแนนองค์กรอยู่ที่ สี่ร้อย แอล พี จริงๆแล้วเนี่ยในตำแหน่ง ในตำแหน่ง Builder นะครับตำแหน่งนี้แหละเป็นตำแหน่งเริ่มต้นนะครับของนักธุรกิจที่สามารถจะได้รับ Builder Bonus นะครับผมซึ่งในตำแหน่ง Builder เนี่ยสามารถเริ่มทำที่ระดับห้าสิบเหรียญนะครับหมายความว่ายังไงหมายความว่าถ้ากรณีนักธุรกิจอยู่ในอยู่ในตำแหน่ง Builder ทำทำคุณสมบัติ Builder Bonus ห้าสิบเหรียญ เมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยก็ยังได้รับโบนัสองค์กรไปด้วยนะครับผมซึ่งโบนัสองค์กรนะครับจะ จ่ายยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับในส่วนของตำแหน่ง Builder นะครับโครงสร้างอย่างที่เราบอกกันนะครับก็คือจะเป็นโครงสร้างนะครับหนึ่งแตกสามนะครับซึ่งโครงสร้างนี้แหละจะเป็นโครงสร้างเริ่มต้นนะครับในการที่เราจะไปได้รับ Builder Bonus นะครับผมในส่วนของโบนัสองค์กรในตำแหน่ง Builder นะครับเมื่อเราทำคุณสมบัติผังตรงนี้นะครับส่วนที่เราจะได้เราจะได้โบนัสอะไรกันบ้างนะครับเราจะได้ในเรื่องของโบนัสค่าแนะนำนะครับในกรณีที่เราอาจจะเป็นผู้เริ่มต้นทำธุรกิจนะครับเพิ่งสมัครเข้ามานะครับผมและเรามีการแนะนำคนใหม่เข้ามานะครับการที่เราแนะนำคนใหม่เข้ามาเราจะได้โบนัสค่าแนะนำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมส่วนที่สองที่เราจะได้ก็คือเรื่องของ Builder Bonus ในระดับห้าสิบเหรียญนะครับหมายความว่ายังไงหมายความว่านักธุรกิจใหม่นะครับที่เริ่มสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกกับทาง โฟร์ Life แล้วเริ่มต้นนะครับที่จะทำ Builder Bonus ในระดับห้าสิบเหรียญนะครับเขาจะได้ในส่วนของโบนัสค่าแนะนำแล้วก็จะได้ในส่วนของ Builder Bonus นะครับในระดับห้าสิบเหรียญด้วยนะครับผมต่อไปในส่วนที่สองครับในตำแหน่ง Builder Elite นะครับผมตำแหน่ง Builder Elite เนี่ยจะต้องมีคุณสมบัตินะครับยังไงบ้างนะครับคุณสมบัติของตำแหน่ง Builder Elite นะครับจะมีส่วนที่เพิ่มจากตำแหน่ง Builder ก็คือในส่วนของคะแนนองค์กรสามระดับชั้นนะครับในตำแหน่ง Builder Elite จะต้องมีคะแนนองค์กรสามระดับชั้นเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพัน แอล พี นะครับผมหมายความว่าณวันที่เราเคยอยู่ในตำแหน่ง Builder นะครับและเราต้องการปรับสถานะนักธุรกิจของเราไปที่ตำแหน่ง Builder Elite นะครับ เราจะต้องทำคะแนนองค์กรเพิ่มนะครับจาก สี่ร้อย แอล พี ไปเป็น หนึ่งพัน แอล พี นะครับหรือว่าบางท่านอาจจะเคยอยู่ในตำแหน่ง Builder ทำ Builder Bonus อยู่แล้วนะครับอยู่ที่คะแนนรวมทีม หกร้อย นะครับดังนั้นการที่จะไปที่ระดับตำแหน่ง Builder Elite เนี่ยก็คือเพิ่มอีก สี่ร้อย แอล พี นะครับผมเพื่อให้ถึง หนึ่งพัน นะครับผม ในส่วนของ ตำแหน่ง Builder Elite นะครับผม นะครับคุณสมบัติก็จะเป็นลักษณะตัวอย่างโครงสร้างตรงนี้นะครับก็คือ อย่างที่ผมบอกนะฮะเราจะต้องมีทีมงานติดตัวเราสามคนนะครับแล้วก็มีคะแนนองค์กรสามระดับชั้นอยู่ที่ หนึ่งพัน แอล พี นะครับในตำแหน่งนี้จะได้โบนัสอะไรบ้างนะครับจะได้โบนัสค่าแนะนำหรือโบนัสองค์กรนะครับในกรณีที่เราแนะนำคนใหม่เราก็จะได้โบนัสค่าแนะนำแต่กรณีที่เป็นองค์กรที่เรามีการ maintain ในเดือนต่อมาและเราต้องการทำคุณสมบัติไปที่ตำแหน่ง Builder Elite นะครับแผนผังองค์กรก็จะได้ในส่วนของโบนัสนะครับตามระดับชั้นหรือว่าโบนัสองค์กรนะครับผมในส่วนนี้นอกจากโบนัสค่าแนะนำหรือโบนัสองค์กรที่เราจะได้รับแล้วนะครับเรายังได้รับ โบนัสในส่วนของ Builder Bonus ในระดับห้าสิบเหรียญด้วยนะครับผมนี่คือสองส่วนที่เราจะได้นะครับ ส่วนที่สามนะครับ ในส่วนของตำแหน่ง Diamond นะครับผม ตำแหน่ง Diamond คุณสมบัติจะต้องมีอะไรบ้างนะครับคุณสมบัติก็คือหนึ่งเราจะต้องมีนะครับทีมงานที่เราเป็นผู้แนะนำและสปอนเซอร์นะครับติดตัวเราสามคนนะครับแล้วก็จะต้องมีจำนวนของผู้ที่เราแนะนำเนี่ยทั้งหมดหกคนนะครับมีคะแนนองค์กรสามระดับชั้นอยู่ที่ สามพัน แอล พี นะครับผมนี่คือในส่วนของคุณสมบัติ Diamond คุณสมบัติ Diamond นะครับก็คือจะเป็นลักษณะของโครงสร้างตรงนี้เลยนะครับตรงนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะครับในเรื่องของการทำโครงสร้างนะครับผมก็คือเราอาจจะวางผังโครงสร้างนะครับเริ่มต้นจากในตำแหน่งของ Builder แล้วก็ทำ Builder Bonus นะครับแล้วก็มีการขยายเพิ่มเป็นกลุ่มๆไปนะครับเป็นกลุ่มๆออกไปแล้วก็องค์กรเราเมื่อมีความแข็งแรงนะครับไปที่ตำแหน่ง Diamond นะครับในในส่วนของตำแหน่ง Diamond นะครับนอกจากจะได้โบนัสองค์กรแล้วนะครับในส่วนตำแหน่งนี้เนี่ยยังได้ในเรื่องของ Builder Bonus นะครับที่ระดับสองร้อยเหรียญหรือเราสามารถทำไปที่ระดับแปดร้อยเหรียญก็ได้นะครับผม ส่วนของตำแหน่งที่สี่ครับก็คือตำแหน่ง Diamond Elite นะครับผมตำแหน่ง Diamond Diamond Elite นะครับคุณสมบัติที่ต้องเพิ่มเติมนะครับจากตำแหน่ง Diamond ก็คือเรื่องของคะแนนองค์กรสามระดับชั้นนะครับก็คือเดิมทีก่อนหน้านี้เราอยู่ในตำแหน่ง Diamond นะครับและเราต้องการไปที่ตำแหน่ง Diamond Elite นะครับผมสิ่งที่เราต้องทำเพิ่มนะครับในส่วนนี้ก็คือเรื่องของคะแนนองค์กรสามระดับชั้นนะครับจาก สามพัน แอล พี จะต้องทำไปที่ระดับ ห้าพัน แอล พี นะครับแล้วก็จะต้องมีนะครับทีมงานที่สองทีมงานที่อยู่ภายใต้องค์กรของเราสองสายงานนะครับที่อยู่ในตำแหน่ง Builder Elite นะครับผม นี้เราจะพาทุกท่านไปดูตัวอย่างกันนะครับตัวอย่างนี้ก็คือเรื่องของแผนผังองค์กรนะครับที่เรามีการขยายธุรกิจออกไปนะครับและเรามีนะครับทีมงานภายใต้องค์กรของเรานะครับที่อยู่ในตำแหน่ง Builder Elite สองสายงานนะครับผม ในส่วนของตำแหน่ง Diamond Elite นะครับจะได้โบนัสอะไรบ้างนะครับจะได้โบนัสองค์กรนะครับผมและจะได้ในส่วนของ Builder Bonus ในระดับสองร้อยเหรียญนะครับหรือระดับแปดร้อยเหรียญนะครับผมในลักษณะของโครงสร้างครับของตำแหน่ง Diamond แล้วก็ตำแหน่ง Diamond Elite นะครับถ้าเราทำโครงสร้างแบบสมบูรณ์เนี่ยเราจะต้องใช้ทีมงานทั้งหมดสี่สิบคนนะครับสี่สิบคนนี้ก็คือหมายถึงรวมกับตัวเรานะครับเราจะได้ทั้งหมดคนเราจะได้จำนวนคนทั้งหมดสี่สิบคนการที่เรามีทีมโครงสร้างคนเนี่ยสี่สิบคนนะครับทำให้เราสามารถนะครับทำคุณสมบัติไปที่ Builder Bonus ที่ระดับแปดร้อยเหรียญนะครับแล้วก็เราจะได้โบนัสจากโบนัสองค์กรในตำแหน่ง Diamond ด้วยหรือ Diamond Elite ด้วยนะครับซึ่งเมื่อรวมโบนัสทั้งสองส่วนนะครับเราจะได้รายได้จาก โฟร์ไลฟ์ เนี่ยมากกว่า สี่หมื่น บาทต่อเดือนนะครับผมทีนี้เรามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมนิดหนึ่งครับว่าในส่วนในส่วนของการจ่ายเงินโบนัสนะครับในตำแหน่ง Diamond นะครับผมในตำแหน่ง Diamond นะครับเมื่อเราขึ้นสู่ตำแหน่งนี้นะครับโบนัสองค์กรเนี่ยจะถูกจ่ายนะครับอยู่ที่สี่ระดับชั้นนะครับก็จะจะจะเห็นว่าจะมีทั้งหมดในส่วนของ Diamond จะมีชั้นที่หนึ่ง สองเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สอง ยี่สิบห้า ชั้นที่สาม ห้า แล้วก็ชั้นที่สี่ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่หลังจากที่เรามีการขยายธุรกิจไปเติบโตไปที่ตำแหน่ง Diamond Elite นะครับจะทำให้เราได้รับส่วนเพิ่มนะครับจากโบนัสองค์กรนะครับในส่วนของชั้นที่สี่ครับผมชั้นที่สี่ของ Diamond Elite นะครับจะมีการจ่ายอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเพิ่มจากตำแหน่ง Diamond นะครับ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนี่คือแผนผังภาพรวมทั้งหมดนะครับของโบนัสนะครับไม่ว่าจะเป็น Builder Bonus นะครับแล้วก็ภาพตัวอย่างนะครับของโบนัสองค์กรของสี่ตำแหน่งนะครับผม
นั่นคือสาระจากการประชุมออนไลน์ที่ผมนำมาฝากสมาชิกทุกๆท่านนะครับ สมาชิกท่านไหนที่ไม่สะดวกในการที่จะเข้าประชุม ท่านก็สามารถที่จะเข้ามาชมย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube คำผางพวงทับทิมนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ คลิปดีๆแบบนี้ยังจะมีให้ท่านได้ชมต่อไป คลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ